สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ อี พี ที่แล้วนะครับ ผมก็สอนการใช้งานในส่วนของ Google Sites นะครับ ในส่วนของการทำเว็บไซต์นะครับ ก็ยกตัวอย่างเป็นเรื่องของการทำเว็บไซต์นะครับ ขายโคมไฟนะครับ แล้วก็ได้สอนกันไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์เองก็จะมีหน้าแรกนะครับ แสดงตัวอย่างโคมไฟ มี add YouTube นะครับ มีเกี่ยวกับเรานะครับ มีหน้าสินค้านะครับ ซึ่งในหน้าสินค้าก็จะมีสินค้านะครับ หลายๆอย่าง แล้วเราก็คลิกเข้าไปดู detail ได้นะครับ แล้วก็มีหน้าติดต่อสอบถามนะครับผม ซึ่ง อี พี นี้นะครับผมจะมาทำนะครับให้ Advanced ขึ้นไปอีกสำหรับเว็บไซต์เราก็คือผมจะทำฟอร์มในส่วนของการสั่งซื้อนะครับ อย่างเช่นในกรณีที่เรามาหน้าสินค้านี้อาจจะมีปุ่มนะครับ สั่งซื้อสินค้าเงี้ยเราก็จะกดไปแล้วก็ให้มีฟอร์มให้สั่งซื้อนะครับ แล้วก็ในส่วนหน้าติดต่อสอบถามนะครับ ผมก็จะทำนะครับให้มีฟอร์มในการนะครับ สร้างแบบคำถามหรือว่าใช้ในการติดต่อร้านค้านะครับ ซึ่งฟอร์มสองตัวนี้นะครับ วิธีการก็คือเราจะใช้นะครับในส่วนของ Google Form นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือเวลาเราแทรกเราใช้ตรงฟอร์มตรงนี้ครับ ซึ่ง Google Form ผมก็ได้สอนไปใน อี พี ก่อนๆหน้านี้มาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันครับผม อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเรียกใช้ฟอร์มหรือกดฟอร์มตรงนี้นะครับ เพื่อดึงฟอร์มมาได้นะครับ เราจะต้องไปทำการสร้างฟอร์มก่อนนะครับสำหรับคนที่ดู อี พี สร้างฟอร์มผมมาก่อนหน้านี้ก็จะง่ายนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ดูไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เราก็เริ่มไปเข้านะครับใน Drive ของเรานะครับ Google Drive นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ใหม่นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ form นะครับ จากนั้นก็คลิกไปเลยนะครับ แล้วก็จะเข้ามาหน้าฟอร์ม ก็จะเป็นหน้าตาแบบฟอร์มแบบนี้ แบบสอบถามแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถนะครับปรับเปลี่ยนสีนะครับ ในส่วนของฟอร์มนะครับ ได้ตามเว็บไซต์ของเรา สมมุติเว็บไซต์ของเรานะครับ จะเป็นสีออกนะครับ ในส่วนของน้ำเงิน น้ำเงินนิดนึงนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ไปปรับสีให้ดูเป็นน้ำเงินได้โดยคลิกตรงจานสีนะครับ ก็อาจจะปรับเป็นลักษณะโทนแบบนี้นะครับ ให้ดูคล้ายๆกับตัวเว็บไซต์นะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มสร้างฟอร์ม ฟอร์มแรกของผมก็คือฟอร์มนะครับ สั่งซื้อสินค้าอ่ะครับกดเข้าไปเลยครับ สั่งซื้อสินค้า แบบนี้สั่งซื้อสินค้านะครับ ในกรณีเราอยากจะมีอธิบายรายละเอียดเราก็อธิบายได้นะครับ ประมาณนี้ว่าครับเราก็อาจจะเป็น detail เพิ่มว่าลูกค้ากรุณาเลือกสินค้าที่ต้องการพร้อมทั้งกรอกข้อมูลชื่อนะครับ และเบอร์โทรนะเพื่อให้ร้านค้าทำการติดต่อกลับนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของฟอร์มจะมีอะไรบ้างล่ะ โอเค เราก็เกริ่นมาแล้วว่าให้นะครับทำการเลือกสินค้าที่ต้องการ เราก็จะต้องมีนะครับรายการสินค้านะครับ หรือถ้าเกิดบางคนโดยปกติแล้วอาจจะคิดว่านะครับสินค้านะครับ เรามีเยอะมากเลยนะครับ เราไม่สามารถใส่รายการได้ เราก็ใส่เป็นช่องธรรมดานะครับ เป็น text box แบบนี้นะครับ สมมุตินะครับ เราก็เลือกเป็นนะครับคำตอบแบบสั้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็เป็นนะครับหัวข้อว่าเลือกสินค้าที่สนส่วนนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะปรับนะครับให้เหมาะสมกับร้านเพื่อนๆหรือว่าเป็นแนวของเพื่อนๆนะครับผมก็เอาเป็นเข้าใจง่ายๆเลือกสินค้าที่สนใจนะถ้าในกรณีสินค้ามีเยอะมากเลยไม่สามารถทำ list เลือกได้นะเราก็ให้เป็นคำตอบสั้นๆแบบนี้นะครับเพื่อ เพื่อที่จะนะครับให้คนที่สนใจนะครับทำการใส่ลงไปเองว่าสนใจชิ้นไหนนะครับแต่ในกรณีนะครับถ้าสินค้าเราไม่มีมีไม่เยอะมากนะครับประมาณหลักสิบนะครับเราก็สามารถทำเป็น list ได้นะอย่างเช่นนะครับตัวอย่างถ้าผมร้านผมเมื่อสักครู่นี้นะครับโคมไฟก็มีประมาณสิบสองชิ้นนะเราก็เลือกตัวนี้แทนครับเลื่อนลงเลื่อนลงนะพอเลื่อนลงปุ๊บมันก็จะมีให้ใส่ตัวเลือกที่หนึ่งที่สองผมก็สามารถใส่สินค้านะครับ ทุกอันได้นะครับอย่างสินค้าของผมนะครับ ก็จะใช้เป็นรหัสรับสินค้าเดี๋ยวผมขอไปหน้าสินค้าของผมนะครับ นี่หน้าสินค้าหน้าสินค้าของผมก็จะมีรหัสสินค้านะครับ พี หนึ่ง ถึง พี สิบสอง นะครับผมก็มาใส่ใน form นี้เลยนะครับ ครับแล้วก็ใส่ไปสิบสองชิ้นนะครับ ครับสิบสองรายการแบบนี้นะครับก็คือเป็นเลือกเลือกแบบเลื่อนลงนะครับเลื่อนลงแบบนี้สิบสองรายการทีนี้บางคนอาจจะเอ๊ะอยากเห็นแล้วแล้วมันจะมาแสดงในลักษณะไหนล่ะนะเราก็ไปกดที่ตรงนี้นะครับลูกตาดูได้เลยนะ มันก็จะเป็นงับเลือกสินค้าที่ท่านสนใจเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราเลือกครับพอคลิกไปปุ๊บก็จะขึ้นมา ว่าคุณต้องการเลือก นะครับ อันไหนครับโดยนะครับ ถ้าอย่างที่แจ้งไว้ถ้าเกิดในกรณีสินค้าเยอะจริงๆเราก็อาจจะทำ list แบบนี้ไม่ไหวเราอาจจะต้องปล่อยให้เป็นช่องธรรมดานะครับก็คือเป็นช่องตรงนี้คำตอบสั้นๆให้ลูกค้าทำการกรอกเองนะครับโอเคอันนี้ก็มีความจำเป็นแล้วก็เลือกความจำเป็นไปนะเพราะว่าไม่เลือกสินค้าก็ไม่ได้นะครับอ่ะช่องต่อมาเราควรจะมีอะไรนะครับเราก็เพิ่มช่องที่บวกตรงนี้ ชื่อลูกค้านะอย่างน้อยเราก็ต้องรู้ว่าใคร นะครับ ซื้อเรานะครับ เอาชื่อ เป็นชื่อนามสกุลแล้วกันง่ายๆนะครับ ชื่อนามสกุลเป็นคำตอบความสั้นนะจำเป็นไหมก็จำเป็นนะครับแล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับก็จะเป็นนะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนะครับก็เป็นคำตอบสั้นๆนะครับจำเป็น มีอะไรอีกนะครับแล้วก็อาจจะเป็นที่อยู่นะครับหรือเป็นอีเมลก่อนก็ที่อยู่นะครับอีเมล อีเมลนะครับเป็นคำตอบสั้นๆนะครับอาจจะไม่จำเป็นนะครับเราก็ไม่ต้องติ๊กจำเป็นตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของนะครับ ที่อยู่ เผื่อในกรณีสั่งมาปุ๊บเราโทรคุยโอเคเลย ลูกค้ามีที่อยู่ให้เราก็ทำการจัดส่งตามที่อยู่ให้เลยนะครับ อันนี้อาจจะต้องเป็นลักษณะของย่อหน้านะย่อหน้า ก็คือย่อหน้ามีหลายบรรทัดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบถามตอบธรรมดาอย่างนี้ก็จะเป็นคำตอบสั้นๆก็พอนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับ มันจะ save auto นะ เราก็มาดูดูตัวอย่างนิดนึง เราก็จะได้ฟอร์มมาแล้วครับ ฟอร์มสั่งซื้อสินค้า มีคำอธิบายเพิ่มเติม แล้วก็เลือกสินค้าที่สนใจ แล้วก็ทำการเลือกนะครับ ลูกค้าก็จะทำการเลือก แล้วก็มาคีย์ข้อมูล ชื่อนามสกุล เบอร์โทร และอีเมล ที่อยู่นะครับ แล้วก็กดส่งมานะครับ ซึ่งเวลากดส่งนะครับ มันก็จะเข้าไปในส่วนของนะครับ Google Sheet ที่เราสร้างไว้นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมลองขออนุญาตนะครับ ผมลองใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ใส่ อาจจะใส่ เลือกสินค้า สี่ นะครับ ชื่อนามสกุล แล้วก็เบอร์โทร อีเมล ที่อยู่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะ จากนั้นแล้วก็กดส่งนะครับ เป็นการทดสอบก็ได้เวลาเราทำนะครับ ทีนี้ โอเค แล้วก็ปิดไป มาสังเกตนะครับ ในส่วนของฟอร์มเราเห็นไหม การตอบกลับก็จะมีอยู่หนึ่งรายการนะครับ ก็นะครับ เป็นคำถามนะครับ แยกรายการนี้เราสามารถดูได้นะครับ อันนี้ผมสอนมาแล้วครับ ทีนี้ในกรณีถ้าเกิดเราอยากจะทำนะครับ ให้มันอยู่ใน Google Sheet นะครับ โดยที่เราไม่ต้องการมาดูตรงนี้นะครับ เราก็มากดตรงนี้ครับ กดตรงรายการตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้ชื่อมันนะครับ สังเกตว่าชื่อมันยังไม่ไม่มีชื่อนะ เราก็ใช้วิธีการขออนุญาตไปปรับนิดนึงนะ ตรงฟอร์มการสั่งซื้อนะ เราก็ไปกดตรงชื่อนี้เลย มันก็จะเอาชื่อหัวหัวหัวหรือว่า header ตรงนี้มาตั้งชื่อให้เรานะครับ อ่ะ กลับไปใหม่ตรงที่การตอบกลับนะครับ เราก็กดใหม่ปุ๊บ นี่ชื่อมันก็จะเป็นชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ จากนั้นง่ายๆเลยเราก็กดสร้างนะครับ นี่มันก็จะเปิดมานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นรายการแบบนี้เลย มีคนสั่งซื้อหลายรายการ มันจะมีวันที่ให้นะครับ มีรายละเอียดให้ เราก็สามารถเอาไปติดต่อนะครับ คุณบุญลือแล้วก็โทรไปคุย แล้วก็ถามว่าคุณสนใจไหมอะไรเงี้ย ให้โอนตังอะไรเงี้ย ก็ใช้แบบวิธีนี้เลยค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ต้องไปเขียนโปรแกรมให้ยุ่งยากนะครับ โอเค ในส่วนของฟอร์มนะครับ ทั้งฟอร์ม แล้วก็ Google Sheet ตัวนี้จะมาอยู่ใน Drive ของเรานะครับ ผมขออนุญาต refresh นิดนึง ให้เห็นภาพ นี่ก็เป็นฟอร์มล่าสุดนะครับ แล้วก็ชีตล่าสุดนะครับ ก็อยู่ในนี้นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นเหมือนกันครับ อันไหนที่อยู่ล่าสุดจะมาอยู่แถวบนนี้ ถ้าหาไม่เจอจริงก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ ทุกอย่างที่เราสร้างในนี้ก็จะอยู่ใน Drive เราหมดเลยนะครับ ค่อนข้างง่ายนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ฟอร์มสั่งซื้อแล้วนะครับ ทดสอบนะครับ ทำการนะครับ ตอบได้เองก็ได้มาแล้วหนึ่งรายการนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ในชีตเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เวลาต่อไปใครที่เข้ามาสั่งซื้อของเรานะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในรายการพวกนี้เราก็ดูง่ายขึ้นครับ อ่ะ ได้แล้วหนึ่งฟอร์ม ต่อมานะครับ จะสร้างอีกหนึ่งฟอร์มนะครับ ผมก็ปิดฟอร์มนี้ไปก่อนนะครับ ไปที่เหมือนเดิมใน Drive นะครับ กดใหม่แล้วก็เลือกฟอร์มนะครับ ผมก็ตั้งเป็นฟอร์มติดต่อสอบถามนะครับ ขอโทษนะครับพิมพ์ผิดบางคนจะใช้ฟอร์มติดต่อสอบถามนะครับกับฟอร์มสั่งซื้อฟอร์มเดียวกันเลยก็ได้นะครับแต่ทีนี้ผมแยกให้เห็นก็คือสั่งซื้อมันมีเรื่องของเลือก Product นะติดต่อสอบถามบางทีไม่ต้องสั่งซื้ออยากจะทำถามอะไรแล้วแต่ก็มาถามในนี้ได้นะครับเราก็เลยเปลี่ยนนะครับเป็นสองฟอร์มแทนนะครับโอเค คลิกตรงนี้ก็ได้ชื่อมาอยากเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีขอโทษนะครับกดผิดนะครับ มือลั่นไปกดที่ถาดสีแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นธีมน้ำเงินตามเว็บไซต์นะครับประมาณนี้ ติดต่อสอบถามมีอะไรบ้างล่ะก็เหมือนฟอร์มติดต่อสอบถามปกตินะครับก็จะมีนะครับ เป็นเรื่องของนะครับ คำถามนะครับคำถาม สอบถามเรื่องก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะคิดนะครับคำ สอบถามเรื่องนะครับแล้วก็เอาเป็นแบบนี้คำตอบสั้นๆแล้วกันใครอยากถามเรื่องอะไรก็เขียนมาทีนี้โอเคก็ต้องจำเป็นนะจะถามเราทั้งทีก็ต้องมีเรื่องนิดนึงนะครับสอบถามเรื่องนะครับ ก็ ครับรายละเอียด ของคำถามนะครับอีกสักอันหนึ่งแล้วก็เพิ่ม นะครับตรงนี้ แล้วก็เพิ่มในส่วนของรายละเอียด รายละเอียดแบบนี้นะครับอาจจะเป็นย่อหน้านะครับย่อหน้าก็จะเยอะนิดนึงก็คือโอเคถามเรื่องอะไรแล้วก็มีรายละเอียดมาครับอันนี้ก็จำเป็นนะจะถามบางทีก็ต้องมีนะครับรายละเอียดครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของนะครับชื่อนะครับอีเมลเบอร์โทรนะครับ ชื่อนามสกุล นะครับก็ควรจะจำเป็นนะครับเพราะว่าถามเรามาเราก็ควรจะรู้ว่าเป็นใครนะครับแล้วก็เหมือนเดิมแล้วก็มีอีเมลเบอร์โทรนะครับ เอาเบอร์โทรก่อนละกันนะครับ ครับ แล้วก็นะครับ อีเมลนะครับเบอร์โทรจำเป็นละกันนะครับแล้วก็อีเมล แบบนี้นะครับอีเมลไม่จำเป็นก็ได้นะครับ แล้วก็ประมาณนี้พอนะครับในส่วนของแบบสอบถามหรือบางคนอยากได้เยอะกว่านี้ก็ จัดการได้เลยครับบางคนอยากให้ชื่อเบอร์โทรอีเมลไปอยู่ข้างบนก็ได้นะครับหรือบางอย่างผมนี่ก็เอาเรื่องให้รู้รู้รู้เรื่องก่อนว่าจะถามเรื่องอะไรแล้วก็มาใส่ชื่อเบอร์โทรอีเมลด้านล่างก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับจะปรับในเรื่องของอะไรขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับตามความเหมาะสมนะครับทีนี้มาดูหน้าตาโอเคมาดูหน้าตาก็กดที่รูปตาครับว่าฟอร์มติดต่อสอบถามเราเป็นหน้าตาแบบไหนก็นี่ครับสอบถามเรื่องรายละเอียดนะครับแล้วก็เห็นไหมครับมีชื่อเบอร์โทรแล้วก็อีเมลแบบนี้ครับ ผม ผมจะลองนะครับกรอกข้อมูลเหมือนเดิม อ่ะอยากถามเรื่องสินค้า พี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ สมมุติเราถามว่าเป็นใช้วัสดุอะไรทำ สมมุตินะครับ ใช้วัสดุอะไรทำ ก็ใส่ชื่อไป นะครับ เบอร์โทรไปเพื่อให้ติดต่อกลับได้นะครับ โอเค แล้วก็จากนั้นเราก็กดส่งไปนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ พอกดส่งไปนะครับ ในการตอบกลับก็จะมีมาเห็นไหมครับหนึ่งรายการนะครับ เราก็กดดูในนี้ก็ได้แล้วเหมือนเดิมเพื่อความสะดวกนะครับ ปกติแล้วก็จะเชื่อมต่อกับชีตนะครับ ตรงนี้สีเขียวนะครับ กดไปเลย บอกต้องการจะสร้างชีตมาใหม่ ชื่อติดต่อสอบถามใช่ไหมแล้วกดสร้างเลยนะครับโอเคเราก็จะได้นะครับชีตของฟอร์มนี้นะคนละฟอร์มเนอะฟอร์มใครฟอร์มมันเมื่อสักครู่เราจะมีชีตนะครับ ในส่วนของฟอร์มที่เป็นสั่งซื้อ แต่นี้จะเป็นฟอร์มติดต่อสอบถามนะครับเผื่อในกรณีไหนกรณีเช่น เราจ้างเซลล์มาเซลล์ก็ไปดูแลในส่วนของฟอร์มสั่งซื้อ ส่วนติดต่อสอบถามก็จะเป็น เราดูด้วยแล้วก็ให้เซลล์ดูด้วยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับแยกออกจากกันมันจะได้ไม่สับสนเผื่อบางคนอยากซื้อสินค้าจริงๆก็ไปอยู่ในนู้นครับเราก็ให้ความสำคัญได้โอเค เวลาเรามีเวลาน้อย เราควรจะมาดูฟอร์มเรื่องของการสั่งซื้อก่อน แล้วค่อยดูเรื่องของแบบสอบถามเป็นหลักอะไรเงี้ยเราก็วางแผนได้นะครับ โอเคเท่ากับตอนนี้เรามีสองฟอร์มแล้วนะครับ ผมขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับ เรามีสองฟอร์มอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในไดรฟ์ของเรานะครับ ก็จะมีฟอร์มติดต่อสอบถาม ฟอร์มสั่งซื้อนะครับ แล้วก็มีเป็นชีตนะครับ ที่มีข้อมูลครับผม double click ทีนี้มาดูในส่วนของการดึงเข้าไปใช้ในเว็บไซต์นะครับ เราก็ไปใน Google Sites ของเรานะครับ หรือบางคนปิดหรือไม่ได้เปิดอยู่นะครับ ใน Google Sites ก็อยู่ในไดรฟ์เหมือนกันเราก็อาจจะค้นตรงนี้ หรือถ้าเกิดเห็นตรงนี้เราก็ double click เข้าไปเลยครับ มาหน้าแก้ไขนะครับ Google Sites ของเรา ตอนนี้นะครับ โอเค เราจะไปทำในส่วนของนะครับการสั่งซื้อนะครับ วิธีการนะครับ เราก็ตอนนี้เรายังไม่มีหน้าสั่งซื้อนะเราก็มาสร้างหน้าสั่งซื้อครับ ไปที่ตรงนี้ครับ หน้าเว็บ แล้วก็มากดปุ่มข้างล่างครับ ใส่ไปเลยนะครับ ชื่อว่าสั่งซื้อสินค้า แบบนี้นะครับ กดเสร็จสิ้น สั่งซื้อสินค้าก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเรานะครับ ถ้าเราจะย้ายนะครับ เราก็วิธีการเราเมาส์มา over นะครับ แล้วก็ นี่ครับ คลิกค้างไว้ขอโทษข้างหน้านะครับ ค้างไว้แล้วก็ลากลงมา สมมติอยากไปอยู่แถวแถวหลังสินค้านะครับ ก็อยู่ตรงนี้ อย่าไปลากให้ไปอยู่ในอันใดหนึ่งของรายการครับ มันจะเป็นสับลูกนะครับ เราต้องลากออกมานะครับ ไว้ข้างนอกนี้ให้เป็นเส้นแบบนี้ไหมครับ เส้นอยู่ระหว่างเมนูเนี่ยก็จะเป็นเมนูเห็นไหมอยู่ระหว่างกันก็จะเป็นเมนูนะครับ เกี่ยวกับเราสินค้าแล้วก็สั่งซื้อสินค้าครับเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น หน้าสั่งซื้อสินค้าแบบนี้นะครับ โอเค ด้านบนนะครับ ถ้าอย่างเคยสอนไปแล้วคือว่าเราจะปรับนะครับ มีข้อความก็ได้หรือไม่มีข้อความก็ได้โอเคผมก็แบบมีข้อความแล้วกันนะแล้วผมก็มาเบอร์ตรงนี้อ่ะเป็นสั่งซื้อสินค้า นะครับ แล้วก็นะมาที่แทรกนะครับ แล้วก็ไปเลือกฟอร์มที่เราสร้างไว้นะครับ กดปุ๊บฟอร์ม นะครับ โปรแกรมนะครับ มันก็จะไปดึงฟอร์มทั้งหมดที่เรามีอยู่ในไดรฟ์นะครับ มาให้เรานะครับ โอเค ผมก็ มีนะครับ นี่ติดต่อสอบถามกับฟอร์มสั่งซื้อที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็เลือกตรงนี้ครับ ฟอร์มสั่งซื้อ ดับเบิลคลิกเลยครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็ทำการจัดนะครับ ตรงนี้เป็นไปก่อน ทำการจัดให้อยู่ center หรือขยายอะไรได้หมดเลยนะครับ ผมก็ขอขยายให้เป็นแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ให้อยู่ center นะครับ ทีนี้ ข้างล่างนะครับ เราก็ขยายอีกนะ เพราะว่ามันยาวไม่พอเนอะเราก็ขยายตามความเหมาะสม ทีนี้มาดูหน้าตานิดนึงแล้วก็ไปกดดูนะครับ แสดงตัวอย่าง หน้าสั่งซื้อสินค้าของเรา นี่ก็จะมีฟอร์มสั่งซื้อแบบนี้นะครับ เวลาลูกค้านะครับ กดฟอร์มตรงนี้นะครับ ก็จะ submit ไปที่เดียวกันนะครับ ก็คือเข้ามาในส่วนของรายการสั่งซื้อตรงนี้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะผ่านฟอร์มหรือผ่านเว็บไซต์ที่เราแทรกไว้ก็ข้อมูลก็จะมาอยู่ในชีตตรงนี้หมดเลยนะครับ โอเค นะครับ ได้แล้วนะครับ หน้าสั่งซื้อทีนี้แล้วมันจะมาหน้านี้ได้อย่างไรนะครับ เราก็ไปที่หน้าสินค้านะครับ ผมขอปิดตรงนี้ไปก่อน หน้าสินค้าของเรานะครับ นี่ พี หนึ่ง ผมมีหน้านี้อยู่เนอะ เราก็ไปทำปุ่มนะครับ สักหนึ่งปุ่มหรือว่า เป็นข้อความก็ได้ ผมขออนุญาตทำเป็นข้อความง่ายๆแล้วกันครับ สั่งซื้อสินค้าแบบนี้นะครับ ปึ๊บเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ เอาเป็นสี น้ำเงินละกันครับ สั่งซื้อสินค้า สั่งซื้อสินค้านะครับ เราก็เอาเมาส์นะครับ ลากแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ทำการเห็นไหมครับ ตรงนี้ลิงก์เชื่อมต่อ นะครับ กดลิงก์นะครับ แล้วก็ไปเลือกหน้าที่เราจะให้ไป ซึ่งเรามีหน้าชื่อว่าสั่งซื้อสินค้าเห็นไหมครับ เราก็เลือกเลย นะครับ กดใช้ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เห็นไหมครับว่ามันจะมีข้อความคำสั่งซื้อขึ้นมา แล้วก็เป็นลิงก์นะมีขีดเส้นใต้สามารถกดได้นะครับ มาดูตัวอย่าง โอเค เห็นไหมครับ เป็นสั่งซื้อสินค้าแบบนี้ โอเค พอดู พอเข้าหน้านี้มาเห็นรายการนะครับ ค่อนข้างโอเค อยากได้ เราก็กดสั่งซื้อนะครับ ลูกค้ากดสั่งซื้อ นี่ก็จะมาหน้านี้เลย ลูกค้าก็กรอกข้อมูลครับ แล้วกดส่ง ก็จะเข้ามาในชีตของเราเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างง่ายเลยครับ อีกฟอร์มหนึ่งที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือในส่วนของฟอร์มนะครับ ติดต่อสอบถาม แล้วก็ไปหน้าติดต่อสอบถามครับ แบบนี้นะครับ เราอยากจะนะครับ ให้ฟอร์มอยู่ตรงไหนล่ะนะครับ ให้อยู่ข้างล่าง หรือเราอยู่ ตรงกลางนะครับ สมมุติเราอยากให้ให้แผนที่อยู่ด้านล่างนะครับ รายละเอียดติดต่ออยู่ตรงนี้ แล้วก็อาจจะมีฟอร์มอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็ อาจจะมาคลิกที่ตรงนี้ก่อนก็กล่องบนนะครับ แล้วก็มาเลือกแทรกฟอร์มนะครับ แล้วก็เลือกฟอร์มติดต่อสอบถามแบบนี้ ดับเบิลคลิกไปก็จะได้มาเห็นไหมครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ขยาย ขออนุญาตปิดตรงนี้ไปนะครับ ขยายให้เหมาะสมตามที่เราต้องการนะครับ โอเค ขยายแบบนี้นะครับ ข้างล่างยังไม่ไม่พอแล้วก็ขยายลงมาอีกนิดนึง บางคนบอก ไม่ต้องขยายนะครับ ผมให้ดูก่อนนะ ถ้าเราไม่ขยายนะเรากด preview ปุ๊บ นี่มันก็จะเป็นครับ เป็น scroll ข้างๆอย่างนี้ไม่สวยนะครับ เป็น scroll ข้างๆไม่สวยนะเพราะว่ามันยาวไม่พอนะครับ เราก็ ต้องขยายให้มันพอดีนะครับ โดยการนะครับคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ มีจุดนี้เราก็ขยาย ลากลงมานะครับ อีกนิดนึงจนจนไม่มีข้อความอะไรนะครับ เนี่ยมันจะมีข้อความอยู่ด้านล่างนะ อ่ะจนสุดแบบประมาณนี้นะครับ ปรากฏวิวดูใหม่อีกรอบหนึ่ง หน้าจอก็เต็มเต็มนะครับ ไม่มี scroll แล้ว ก็เป็นดูหน้าเป็นหน้าเดียว หน้าแบบสอบถามของเราก็จะมีแบบรายละเอียดแบบสอบถามแบบมีฟอร์มเห็นไหมครับ ฟอร์มสอบถาม แล้วก็ นะครับ มีแผนที่นะครับ เวลาลูกค้าสอบถามตรงนี้ปุ๊บนะครับ ข้อมูลก็จะวิ่งเข้ามาในส่วนของ นะครับชีตในส่วนของติดต่อสอบถามเลยนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ สมมุตินะ หน้าติดต่อสอบถามนะครับ ถามเรื่องนะครับ ผมขอถามเรื่องนะครับ การจัดส่งสินค้าแล้วกันเนะ สินค้ารายการ พี สอง นะครับ รายละเอียดนะครับ แล้วก็อาจจะบอกว่ายังไม่ได้รับสินค้า ยังไม่ได้รับสินค้าชื่อก็ใส่ไปผมก็เป็นบุญลือ แบบนี้นะครับ เบอร์โทร อ่าแล้วผมก็ เข้ามาผมเปรียบเป็นเหมือนลูกค้านะครับกดส่งมาปุ๊บแบบนี้ ส่งแล้วในหน้าติดต่อสอบถามนะที่เราแอดมาสักครู่นี้ครับทีนี้พอมาดูในชีตของเรานะครับชีตติดต่อสอบถาม นี่ก็จะมีรายการที่สองแสดงขึ้นมานะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสอบถามมาเรื่องการจัดส่งสินค้านะครับยังไม่ได้ไม่ได้รับสินค้าเนี่ยพอเราเข้ามาเห็นเราก็โทรกลับไปหาคุณบุญลือแล้วก็อธิบายไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นนะครับในส่วนของข้อดีนะครับของ Google Sites แล้วก็ Google Form นะครับเอามาทำงานร่วมกันนะครับทำให้เราได้ทั้งเว็บไซต์นะครับที่สวยงามนะครับมี หน้าหลักนะครับ หน้าต่างๆ หน้าสินค้านะครับ กดดูรายละเอียดสินค้าได้นะครับ แล้วก็มีให้เรากดสั่งซื้อสินค้าเป็นฟอร์มนะครับ จากนั้นก็ไปเก็บลงใน Google Sheet ของเราเลยนะครับ ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็มีหน้าติดต่อสอบถามเป็นฟอร์มนะครับ ให้ลูกค้าสามารถกรอกได้เลยนะครับ อี พี นี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ถ้าคลิปนี้ถูกใจนะครับ อย่างไรก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ